กาญจนบุรี สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมต้อนรับ นายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยความยินดียิ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางถึงจังหวัดกาญจนบุรี เข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สาม สักการะศาลหลักเมืองประจำจังหวัดกาญจนบุรี และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่ประจำสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นร่วมพิธีต้อนรับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ณ ห้องประชุมหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายแพทย์กฤษดา พุทธยากร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวต้อนรับ และคณะผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก ได้แก่ นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ณรงค์ ตั้งตรงไพโรจน์ อดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม นายแพทย์สุรชัย โชคคันชิตไทย ผอ.โรงพยาบาลนครปฐม นายแพทย์ธินกร ชื่นชม รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม และคณะเจ้าหน้าที่จังหวัดนครปฐม นายแพทย์สมเจต เหล่าลือเกียรติ อดีต ผอ.โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา นายแพทย์นิสิต ศรีสมบูรณ์ ผอ.โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา รวมทั้งผู้บริหาร บุคลากรสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี และภาคีเครือข่ายสุขภาพจำนวนมาก ร่วมแสดงความยินดี และให้การต้อนรับอย่างคึกคักและอบอุ่น สำหรับประวัติของนายแพทย์ปริพนธ์ จุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เกิดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภูมิลำเนา กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาปริญญา แพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต อนุมัติบัตรเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชน แพทยสภา หลักสูตรนักบริหารการแพทย์และสาธารณสุขระดับสูง นบส รุ่นที่ สามสิบเจ็ด หลักสูตรการจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข ระบบบัญชาการเหตุการณ์และศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน สำหรับผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข อบรมฟื้นฟูการจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข ระบบบัญชาการเหตุการณ์ และศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน สำหรับผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข พี อาร์ อี เอ็ม Academy ไอ ซี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ หลักสูตรระบาดวิทยาและการบริหารจัดการสำหรับแพทย์ หัวหน้าทีมและผู้สอบสวนหลัก เอฟ อี เอ็ม ที รุ่นที่ สิบเจ็ด ประกาศนียบัตรหลักสูตรเสริมสร้างธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ และโรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งนายแพทย์สี่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มงานบริหารทางการแพทย์ โรงพยาบาลดอนตูม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ด้านเวชกรรม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธมณฑล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคและคุ้มครองผู้บริโภค Chief Prevention and Promotion Officer เขตสุขภาพที่ ห้า คณะกรรมการบูรณาการแผนรองรับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ และอภัยโทษ ลดโทษ ปล่อยตัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญ ด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุข ระดับเขตสุขภาพที่ ห้า ที่ปรึกษากองยุทธศาสตร์และแผนงาน สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รักษาราชการในตำแหน่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน